สวัสดีค่ะ ร้านเจ้โมบางกรวยค่ะ คลิปนี้นะคะจะเป็นเบี้ยแก้รุ่นล็อกเก็ตนะคะของหลวงพ่อตี๋วัดหูช้างค่ะ ทางร้านได้เข้ามาสองสีแบบนี้นะคะ จะเป็นสีม่วงและสีเหลืองนะคะ เรียกว่าฉากม่วงและฉากเหลืองค่ะ เบี้ยแก้นะคะ รุ่นนี้นะคะ ตรงนี้จะเป็นท้องเบี้ยนะคะ ปกติแล้วเขาก็จะจารแบบ เป็นอักขระรอยจารนะคะ ตีด้วยตะกั่วนะคะ แล้วก็จารอักขระรอยจาร แต่รุ่นนี้นะคะ พิเศษตรงที่ว่าทางวัดนะคะ ได้นำล็อกเก็ตนะคะ ล็อกเก็ตรุ่นแรกค่ะ ของหลวงพ่อตี๋ค่ะ ก็จะเป็นฉากฉากเล็กนะคะนี่นะคะ จะมีหลายสีนะคะ จะมีสีม่วง สีเขียว สีเหลืองนะคะ หรือสีฟ้าอย่างเงี้ยค่ะ แต่ตอนนี้ทางร้านนะคะ มีแบ่งปันแค่สองสีก็คือสีเหลืองและ สีม่วงนะคะ ฉากเหลืองและฉากม่วงค่ะ อันนี้จะเป็นรูปล็อกเก็ตนะคะ ของหลวงพ่อตี๋เขาก็จะนำมาตีเข้ากับเบี้ยแก้แบบนี้ค่ะ ด้านหลังนะคะ จะเป็นเบี้ยแก้แบบนี้นะคะ รุ่นนี้นะคะก็คือได้ทั้งบูชารูปถ่ายของหลวงพ่อตี๋นะคะ แล้วก็บูชาเบี้ยแก้ด้วยค่ะ ด้านในนะคะจะมีตัวหอยเบี้ยนะคะกรอกด้วยประหลอดอุดด้วยชันโรงค่ะ เหมือนกับเบี้ยแก้รุ่นทั่วไปนะคะ หลวงพ่อตี๋ท่านก็จะจารอักขระแบบนี้ค่ะนะคะ เต็มตัวเลยนะคะ อักขระรอยจารนะคะ แบบนี้เรียกว่าจานสามชั้นนะคะ ด้านนี้ก็สองชั้นสามชั้นค่ะ นี่นะคะ อันนี้จะเป็นด้านหลังเบี้ยนะคะ พุทธคุณเหมือนกับเบี้ยแก้รุ่นทั่วไปนะคะ แต่ว่าเราได้บูชาล็อกเก็ตของหลวงพ่อตี๋ด้วยค่ะ นี่นะคะ อันนี้จะเป็นฉากสีม่วงค่ะ มินให้ดู นี่นะคะ ส่วนฉากเหลืองนะคะ ก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ ลูกขนาดไม่ใหญ่มากนะคะ ขนาดจะเล็กกว่ารุ่น มาตรฐานนะคะ หรือรุ่นทั่วไปค่ะ ลูกนี้นะคะ น้ำหนักจะเบากว่านะคะ แต่ด้านในมีประหลอดนะคะ มีประหลอด นะคะ สวยสมบูรณ์ค่ะ เบี้ยแก้ไม่ผ่านการใช้นะคะ สวยงาม ท่านใดนะคะที่ชอบรุ่นนี้นะคะ สามารถสอบถามทางร้านได้เลยค่ะ ที่เบอร์โทร ศูนย์ เก้า หก เก้า เจ็ด ศูนย์ เก้า แปด สี่ สอง นะคะ ร้านเจ๊โมบางกรวยค่ะ เบอร์นี้ add ไลน์ได้เลยนะคะ ศูนย์ เก้า หก เก้า เจ็ด ศูนย์ เก้า แปด สี่ สอง จริงๆวันนี้ได้มาหลายรุ่นนะคะ แต่ว่าปิดไปบ้างแล้ว อย่างเช่นเบี้ยถัก แล้วก็เบี้ยกฐินนะคะ วันนี้ได้เบี้ยกฐิน เบี้ยถัก แล้วก็เบี้ยล็อกเก็ตเข้ามาค่ะ เป็นรุ่นเก่าๆทั้งนั้นเลย แต่ว่าเบี้ยถักกับเบี้ยกฐินนะคะ ปิดไปแล้ว ฝากยังไงฝากลูกค้านะคะ ติดตาม ช่องทางของทางร้านได้นะคะ ที่ทางไลน์ก็ add ไลน์เบอร์นี้ค่ะ ศูนย์ เก้า หก เก้า เจ็ด ศูนย์ เก้า แปด สี่ สอง ค่ะ แล้วก็จะมีอีกหนึ่งช่องทางนะก็คือทาง Facebook ค่ะ ทาง Facebook ก็ ค้นหาได้นะคะ ทางเพจ Facebook เครื่องรางสายวัดหูช้างแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะ อันนี้จะเป็นเพจใหญ่นะคะ แล้วก็จะมีเพจเล็กเพจรองก็คือเพจร้านเจ๊โมบางกรวยค่ะ วันนี้นะคะแอดมินขอลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ